สบายดีพี่น้องสบายดีน้ำส้มพูดทุกคนมีมาพาอันน้ำจิ้งกบแม่เป็นมากกินมุกกาเราดมีน้องคือแล้วจะลำนะนะบม่ได้กินบม่ได้กินมุกกระถาเฮงไงนะกระดึดนึกคือนจากเนาะที่เราว่าสีสื่อไปกินอยู่หื่อแต่มันหยงหยักได้พี่น้องเลยโดยมากินอยู่ห่าเนาะเพราะว่ามันอีกเผามาเซ่พอดีเนาะบุฟเปยอันเศร้าเก่าพันปีนะบางคำทีเพื่อมาน่ะเนาะ สบายดีเนาะสบายทักทายสบายดีเอซีบารอนบนสิบคนปะเดี๋ยวันนี้คอยจ่ายเองมือนสภาพวม่ฮันหันหันไรก็ได้ตอนนี้กักำลังเตรียมเนาะหมอกำลังมาไม่วันไรขนาดเนาะไอดจุกจุกจุกจับมื Ờ, oh, let's go Lập lại đứa tèo này nữa Để thì ao này say Nên nè Hả? Nằm tôi đi Để con ừ. Con đừng, Không đừng so chị เป็นเงินไทยกับประมาณห้าสิบบาทห้าสิบาทเอยู่ทไหร่ี่ประมาณประมาณอยู่หกเจ็ดสิบแปบลอยหนึ่บได้อยู่ตอนนี้จะประมาณสี่สิบ่าพันอนึ่งมันถึงสี่สิบันมท้งอยก็ประมาณอยู่เ้ารา่าบาทต่อไป ยี่สิบาททาาณสบาสิทอืเหรอ่าหน่นึ่งสี่สิบาทนอแมนเลยนะแมนแมะมาณันาสิบหกสิบี่แหละพี่อมงของมันตันนะเดี๋ยวคิดเองก็ผขึ้นเลยนักแน่พี่้องเ้ยสดุกนาสดุกลำหน้าอะไรอ๋อกินเป็ดท่าน่ะขางเลยตัวมือแป๊ะกินตัวมือแป๊ะมาตอนมาตอนช่วงนะ ยีตายลังทาอะไรเนาะพวกมาสากลกับบาแถวเทมงานบาดอนน่เป็นขาวมาเสพอดีเนาะก็ได้ชวน่นมากินนะสีดงพวก่านเนาะเนี่ยคนเด้อเออเียคนใหญ่จะเดือดเนี่ยเดือ้องเป็นการไทยหน้าแล้อนะอานเาแล้ว มืนเนี้กิเมื่อคำจะบไิบบทงใกล้แล้วพี่น้อได้หรอาณามีเนี่ยชืวาสุพรรณนะอยนาณาคำซีหันกินข้าวกินน้ำอยู่ไอ้ดอนแต่ไปทำนาใส่ข้าวอ่อน่ะบะชุกบะน้อยพี่น้อยแล้วหน้าบะสุกบะน่อยก็มากินมูกระตะบะดอนแบบนี้แต่ไปแต่่หน้าใส่บะดอนเปิดเเิเเปิดเด เ,ออเป็นแสบๆแล้วคิงบิมีกุ้งหนคิงมอคีกระทาหหาฝงน้องคแม่เอาุงเรือคุวะ่มักกุ้งอ,อยู่นี่มเนี่ยเปิดเพลงแล้วันตินดีกดด้บาตอนนี้กับมาเนาะมาาตนนเนา

มือนี้ก็เป็นเงินเดือน YouTube ออกพี่น้องเลยเดือนแหลกเนาะเป็นแต่ต่างสองใหม่มันเองฮะก็ออกเด้อพี่น้องเงินเดือนเรากระบนได้แล้กเนาะเพราะว่ามันสองใหม่เนาะมันเราสองทิพย้านไ่จ้ะโตคือหมวนเลยนะกันได้ก็ได้มากินโมกะทะนะครับเพินเทมงานมากินน้ำเนาะแดกโมกะทะพี่น้องมัน มุกระทะเพิ่ม่ะบางคนกระจมอยากกินมุกระถางใช่ไหมอยากอยากกินมุกระถางอาไรเนี่ยอยากกินตะฮึงแต่มาเยอะนเดียวเยอนเดียวกินแต่มันอิ่มเยเหร ดำบาไดหมอเปยนหมอติไงเป็นหมอเป็นหมอเป็นหมอมันดำไม่ใช่เป็นมะเร็งนะเมื่อเร็่วมากินไปก่อนนี้กินได้หมอนี้ก่อนยังเปลี่ยน นั่งซื้ด้ั้าซ้นมาาตัเกงเขาไปซื้อไปซื้อนยิเป็นมารอกื่อไซื้อเนเนซื้อเื้นากินเป็นมารอกซื้อก่ินยอเนเอ่รนี่อะไรเสื้วน

อันนี้ก็ลำไม่ลำาเลยนะครับใช่แล้วหมมัก็จำราคามันี่ไ้ไหมครับแค่ได้หมอชินเดียวเท่าเก่าพระแท้เผื่อเนาะกินก็แทผื่อหม้อดำโตข้อวอ้ดำก็ไม่เอา ตามบ่กิ่งนี่อนุญาตนี่นี่หมอไม้มาเลยบ่เฮาเปลี่ยนเองเฮาก็ได้ไนีนน้มันนี่เปลี่ยนได้บ่บรยะมันบ่ง่ายได้เปลี่ยนหมอนี่เปลี่ยนได้บต้องยตนงอก่อนใส่น้มันน้มันน้มันเอาตมูนี่ตมูใส่ก่อนเออ มันสมีดเห็นมันทานมันแห้งหลายมามันก็กินบอ,อ,อ่อ๋อโอเคดีจิฟาาใช่ได้ใช้แต่พักกันเท่าน่อยจักจัไฟเสอะจักเอาไปกันไหนโอ้พ่วีนก็อยแบบนันซอยลายเนาะก้าเห็ดอันไหน บอเขาใส่เครื่องอยันออกใส่ชออมีบามาาราันซอยง่ายเลยเออเปิดไฟให้บัดกินได้มันอิ่มวแต่บ้าหนกิน

ตัวมูกระทะอะไรเนาะ้อนนนยเปิดเปกเปิดเตอนนี้ก็กินแล้วนะพี่น้องสีผ้ากันเมือกัล้วกัวกวัวคนมาแท้พันธีตัวจากมาเนาะมสี้าจมาแท้พันธีจักเมือกดียวไปละละไปดูปะกินนวดปัเรย์อิ่มอยู่บ่จาอิ่มอยู่บ่ก็แค่ห้งอิ่มเลยอิ่มอกะ บิร์ตเซนเก่าสิบเก่าฝันเออการประมาณหาล่อว่าเนาะสีหาคนเนาะรวมกับประมาณผุดล่อเลยไปพี่น้องเมื่อมันกมือนี้กเป็นมื่อเงินเดือนยูทูบอ๋อพี่น้องเอ้ยเป็นเดือนแหลของมาดรอเนาะที่สองไม้นี่ยแหละพี่น้องหักอะไรเงินเดือนเด้อพี่น้องเอ้ยไรก็ไรโบราณหรอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงินมันกะตาขืนตามหยอดวิวเนาะ ยอดวิวมันกับบอดีแน่พี่น้องเอ้ยยอดวิวกับบอดีแน่มันกับไล่โมรายเนาะพี่น้องแต่ได้กับหัวใจขอบคุณเอฟซีเอร้ายเนาะทีเบิ้งเลกาโมขามโฆษณากับโมขามโฆษณานะพี่น้องมันก็ได้นําโฆษณาเนาะส่วนไล่กันเป็นขามโฆษณาเท่ากับอะไรเงินพี่น้องเอ้ยแต่ได้กับฝากเบิ้งโฆษณาเพื่อเพื่อเป็นการสนับสนุนเนาะพี่น้องการจากสนับสนุน มร้อนกะนีแต่เบิ่งโฆษณากะเป็นการสนับสนุนในน้องพี่น้องเป็ารเมืองคับเน่ยเพราะว่าเป็นสองไม้พี่น้องเหอเยยอดวิวกะพอดีปัญหาแมันกะสองไม้สองเก้าก็เมื่อกี้เราพี่น้องมันเป็นครับอันนั้นพี่น้องอันยอดวิวไลน์คนเบิ่งอันนี้ไลน์เน่มันกะไลน์เนี่ยเห็นแล้วมีสำคัญกับเนี่ยนี่กันแน้อ๋อแอบพี่น้องว่า มากินมุกระทะตรงกับเดี๋อน่ะนี่พอดีแล้วน่ะอยากถ้าผมไมากินมใจบอลในร้านเาะวันนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบใจดีว่าเลี้ยงมูกระทะงานใช้พี่น้องเลยมันนี้ขอบคุณขอบคุณผมขอบใจอ่าบอี่น้องไปได้เงินเดินยูทูบแันเป็นว่าซีให้ครับซีนำสองล้านบ่าคือว่ามันกระเบิดตว่าไม่ใช่ปะ คใช่ยีกไงคุใช่อีกกินมุกกระทะเอาล่ะพี่น้องกันทีได้ปิดคลิปไปเพียงชำนี้แล้วพี่น้องจะได้กับปากติหลค์กดติดตามเพื่อเป็นกระสังใจมารออนให้หรือบอกกันคลิปหน้าพวกแล้วไปนี่